แหลมบริหาร
ประเทศเพื่อนบ้านพัฒนา ไอ้ไอ้ Excuse me อ่ะ อ๋อ
Tell me, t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 ell, tell, tell me what you I want it. I want it.
เมื่อกี้อะขับรถมาเลย
I want it.
โอ้ไม่ต่อหน้าต่อตาเลย
I want it. I want it.
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องพอได้หัวอีกแล้วครับวันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปไหน
เกาะล้าน
ครับเราขึ้นสะพานด้านขวา
แป๊บนึงกูส่ง energy ให้ขนาดนี้ เอากูก็ต้องเล่นอันนี้ไง
เรากำลังจะไป
layer
เกาะล้านส่วนใครหัวล้านไม่เกี่ยวนะคะ
เป็นเวลาสิบโมงนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือแหลมบาลีฮาย ตอนนี้กำลังรอเพื่อน แต่งหน้า รอครับ อีกสองนาทีเราจะให้เพื่อน ไปนะครับ ทำเวลาไปเช้ายินกับพี่มองอะไร คุยคนเดียวหน่อยไม่ได้ไง วันนี้เราก็แต่งตัวสไตล์จิ๊กโก๋บ้านนอกครับ ร้อนหรือเปล่าครับเออทำไมกล้องมัวอย่างเงี้ย ร้อนหรือเปล่าครับ วันนี้เลขมงคลของเราคือ
forty-eight
เจอกันนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านพัฒนา <laughs> โอ้ที่เอกแล้วเราจะ
ลุ้นโชคประเทศเพื่อนบ้านพัฒนา
ถ้าเอาเอางี้ดีกว่า เอางี้ดีกว่าฟิล ถ้ารวยแล้วเราจะอยู่ที่ต่อ
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ สี่แปดต้องถูกสักแสนอ่ะ
สิบคูณสิบก็รวยแล้ว
ตัวยี่อะไรล่ะ
เนี่ย ไอ้นี่เอาหวังโลภโลภอย่างเดียวเลย เหรอ พอดีว่าพี่เป็นคนมักน้อย มักน้อยอย่างเราต้องห้าคูณห้า
นี่เหรอ แหลมบริหาร
ใช่ นี่เหรอโอ้โหแบงเข้าแบงเข้า
แพนออกไป
ไปเจอกันที่เกาะล้านนะครับเดี๋ยวเป็น ทุกโก หล่อมาก คิดว่า เราอยู่ เราก็ถึง
ซาร่าไหวไหม
เกาะล้านแล้ว Welcome to เกาะล้านเกาะล้าน
เกาะไม่ล้านแล้วหัวล้านแล้ว
ทำไมตึงกันนะตึงกันทำไม นี่ไรนี่กันเขาเดินแล้วจะอ้วกขึ้นขึ้นหน้าโปรคลิปอะ จะอ้วก เนาะใครใครแตกเลือกก่อนหรือแปลกแปลกคนสุดท้าย แปลกเลือก แปลกคนสุดท้ายดีกว่าเอาแบบว่าเอาชนะเลย เออชนะคนสุดท้ายแปลกกับคนสุดท้าย แปลกแปลก หนึ่งสอง สาม ร้อยออก ชุ่มนะ ชุ่มชุ่ม ไม่รถแล้วนะครับเราจะไป ชาเวลกัน
ไม่ไม่รู้
วันนี้เราก็จะให้
แบงค์ใช่ไหมแบงค์ขับผีบ้าผีบอ
เอาลองลองแบบลองบิดนะ ไปไป เรานำเรานำ นี่ไปซ้ายซ้ายซ้าย
ไม่ใช่บอกลง
ทำที่ตลาดอย่างนี้แหละ เฮ้ยลงเขาแล้วนะ
เขาบีบใส่เราเหรอจะบีบทำไมเรา
ขับไป
Now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment, I didn't know I. Now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now. Ooh, yeah.
ไปเลย
Forgive me
ไปเลย
whenever I'm getting stressed out. Yeah, yeah. Yeah, I know I got my problems, but I don't see what's wrong with them. Cause I'm taking my time, yeah, I ain't perfect. You can tell me that I'm crazy, that won't even faze me. Cause I'm taking my time, yeah, and I ain't perfect. And I ain't perfect.
สวัสดีสำหรับเน็ตยามบ่าย เพื่อนหมดแรงในการ เดินแล้วครับ
มันหลอนจริง
สุดตีโฟ
Oh no!
ฮะ
Oh my god.
เออเอาจ้าครับ แค่เสื้อก็กินขาดแล้วครับเนี่ย เรากำลังจะไปเผชิญนะ ข้างล่างเหมือนมันจะเป็นแบบขึ้นขึ้นไปบนนู้นอ่ะเห็นไหม มีทางเดินโอ้โหเจ็บตีนอยู่นี่ ทำไมเราไม่เอาเข้ามา
แบงค์กูพากูมาทำอะไรแบงค์พากูมาทำอะไร
อ๋อ เหี้ยเหี้ยเจ็บ ถามเขาได้ป่ะ
ถามทำไมให้รู้เรื่อง
Excuse me อ่า you go อ่า sea view sea view อ่ะ sea
There's a view. Yeah, you can go up.
อ่า อ๋อ thank you อ่าห้า four forty
Oh, it close.
อ๋อ close
After nude beach.
อ๋อ
No clothes.
อ๋อ thank you อ๋อเขาบอกขึ้นไปด้านบนอีกจะมีหาดอีก
อ๋อ
ว่าไง เราไม่มีรองเท้า นะ
ก็ไม่ไป
of course ถูกต้องเออมีอีกมีหาด
มันก็ไม่ไป
ไป
ฮะ เดี๋ยวไม่ต้องถามความเห็นกูหรอกนะ
อ่า โอ้ซาร่าสวยมาก โอ้โอ้ โห อ๋อ ซาร่าสวยมากเลยอ่ะ เกาะล้าน ตอนนี้เรากำลังหลอกล่อเพื่อนให้ค้นของ มายังทำเลใหม่แล้วนะครับ เอหรือเปล่า
เธอคิดว่าการที่เธอนั่งโง่ๆริมทะเลแบบนั้นมันจะทำให้เขากลับมาเหรอ
ทะเลสี
ถึงเดินลงให้ตายเขาก็ไม่กลับมารักหรอก
ไม่มีแสงไฟ
ได้เหรอ
มองไม่เห็นทาง
ผมรู้นะ
บิกินี่มีสีอะไรบ้าง
สีมือ
แล้วดูวิวนะครับ
แบบแน่แบบ
ฝากคลิปถึงฟิวหน่อย ให้ฟิวมาดูคลิปนี้อยู่
ยา ไม่เกี่ยวผมไม่ได้มอง
นะ เออแล้วผมไม่ได้มองเหรอ
สะดุดล้ม
ตรงนู้นเขามีอะไรอะท็อป
เรียกเลยว่าตรงนี้
แล้วน้ำทะเลขาวหรือเปล่า
น้ำทะเล ออกแนวไปทางใสครับ
ใส
ตอนนี้
ไม่ขาวเหรอ
<laughs> ออกไปทางนวลมากกว่าออกไปทางใส
มันจะเลือดไหลลงวะ
ใช่ เป็นบล็อกสั้นๆ
เออ เออ
อาสามฟิวคอฟฟี่แล้วก็ฟิว ก็คือคอนเทนต์อีกแล้วครับคอนเทนต์อีกแล้ว
ไม่เห็น
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเราขึ้นเกือบถึงเขาเพื่อจะมาดูลิงนะคะ แล้วเราก็นี่ค่ะ
เราพบลิงท่านหนึ่ง
ลิงท่านหนึ่งใส่แว่นด้วยค่ะ ลิงที่นี่
ไอ้ เหรอ อันนี้แหละ
อันนี้แฟนท็อป
เหรอถ้าเพื่อนไม่ไปเราก็ไม่เป็นไรครับเราก็ไปคนเดียวก็ได้
พี่ซาร่าไหวเปล่า
เนี่ย เรา ขึ้นมาถึง จุดสูงสุด สู้หรือเปล่าเราจะไปตรงนู้น ต้องสู้แต่วิวสวยมากเลยไปดูกันครับ โอ้ สวยมาก
ว้าว แค่ขึ้นเขาแค่นี้กูจะตายละ
อ่า
มันจะพากูขึ้นเขากูเล่าให้ซาร่าฟังมันจะพามันเราขึ้นเขา
กูก็ไม่ไป กูจะเลิกคบมัน
แน่ใจ
แน่ใจ
โอเค ฮะ
ออกไปจากชีวิตกู ไปลุก
ฟิลทะเลฟิลทะเล
เมื่อกี้อะขับรถมาทะเลสีชมพู
เหรอ
เนี่ยที่ตัวเองพูดได้ใช่ไหม
เออ
ไม่ผมก็เห็นทะเลสีชมพูเหมือนกัน
<laughs> งานล้าสายคืองานของเรา
แน่นปักแล้วบอกเลย กูก็เห็นภูเขาแน่นๆเลยต้นไม้อะ
เหรอ มีรากหรือเปล่า
มีรากสีชมพูนิดนึง
ลากปล่อย
ลามกจกกระเปียดฟิว
มึงแต่เขาใหญ่มาก
เหรอเขาใหญ่เหรอ มาเรามาทะเลแล้วคิดถึงเขาใหญ่เลยเหรอ
มันขับรถผ่านเขาแล้วเห็นเขาใหญ่
อ่าผมอ่า I am ไทชีเอ้ยอะไรเนี่ย ไทชาไทชา this one ไทชา this one yeah
ซื้อร้าน again again
ขอบคุณครับ
ไปแล้ว
ขึ้นมา
วันนี้เราก็หาดสุดท้ายก่อนจะกลับบ้าน เราอยู่ที่ หาดตายาย เราพักได้สักสิบห้านาทีแล้วก็จะกลับบ้านกันครับ เฮ้ยพูดผิดกลับหาดจอมเทียน
แบงค์เมื่อกี้แบงค์ไม่ได้มาฟังตรงนี้
เออ
คือมันจะเปิดปากหัวมัน
เปิดบ้าน
โชว์ปิงปอง
โอ้ระวังระวัง
แล้วจับใครไม่จับจับ
น้ำใสมาก เนาะไม่มันจะไปไหน
เราก็กลับไปเล่นน้ำที่โรงแรมแล้วตอนค่ำๆเราก็ไปดูโชว์ปิงปองกัน
ตอนนี้ สายตาคุณนั้นมองอะไรอยู่ มองอย่างนี้ครับ วันนี้เราก็สนุก ทั้งวันมาเต็มที่แล้ว เรากลับกันดีกว่า เดินทางกลับไปที่ พัทยาเราจะไปที่พักเรานะครับ เออ ออกไปต่อหน้าต่อตาเลยครับเลย ซาร่าสดใสแล้วมีรอยยิ้มขึ้นมานิดนึง แอนซอรี่ วันนี้ก็ห้าโมงสิบสองนาทีครับเราก็ถึง
With the lows, I now I'm living my life and I'm doing just fine.
พัทยาแล้ว บ๊ายบาย
Had a moment I didn't know I. Now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now. Ooh, yeah.